ครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ในเมืองศรีสะเกษนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวห้องพักนะครับ ชื่อห้องพักว่า Peak Point นะครับซึ่งอยู่ด้านหลังผมนี่เองนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไป ดูนะครับว่าตรงเคาน์เตอร์เขาเป็นยังไงชื่อห้องพักว่า Peakpoint Home นะครับอยู่ริมถนนสายศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยนะครับเลย บิ๊กซีมุ่งหน้าไปทางอุทุมพรนะครับแต่จะอยู่คนละฝั่งกับบิ๊กซีนะครับจะอยู่ฝั่งขวานั่นเองหรือว่าฝั่งขาเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับที่นี่คือ Peakpoint Home นะครับเป็นห้องพักคล้ายๆกับรีสอร์ทนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดู
ห้องเปิดซับเบเกอร์ขึ้นเด้อ
อ๋อครับครับครับอ่านี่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 เจ้าหน้าที่เขาเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกับเจ้าหน้าที่อ่าที่นี่ชื่อ Peakpoint Home ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับห้องพักอัตราห้องพักนี่มีราคาเท่าไหร่บ้างนะ
มี ห้าร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อสี่ร้อยห้าสิบอ่ะสามร้อยห้าสิบก็มีเหรอครับตรงไหน
มีแต่ไม่มีตู้เย็นค่ะ
อ๋อคือราคา
ห้องเล็ก
ราคาสูงสุดนี่คือห้าร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะ มีทุกอย่าง
ห้าร้อยห้าสิบนี่มีอะไรบ้างครับ
ห้าร้อยห้าสิบมีตู้เย็น แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น
อืมมีครบเลยแล้วก็ Wi-Fi มีไหม
มีค่ะ
มีมีรหัสให้ในห้องให้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมนั่นก็คือ Peakpoint Home ศรีสะเกษเดี๋ยวผมจะขึ้นไปห้องพักกันเลยครับอ่าไปเลยครับคุณผู้ชมครับอ่ะไหนนะครับทางขึ้นตรงไหนนะ
อ่า ให้หนูไปน้ำอยู่บ่
อ่าไหนเออไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขึ้นเองก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวข้างบน
อ๋ออ๋อ
อ่ะ ปึ๊บ
เอารีวิวดิ
ไขกุญแจเข้าไปได้เลยนะห้องหมายเลขผมได้ห้องหมายเลขสิบสองนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยววันนี้มารีวิวห้องพักที่ศรีสะเกษนะครับชื่อห้องพักว่า Peakpoint Home นะครับ อ่ามาดูกันนะครับว่าห้องจะสวยขนาดไหนนะครับ Peakpoint Home ศรีสะเกษเรานะครับอยู่ถนน เส้นศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยนะครับแต่ฝั่งขาเข้านะครับไม่ใช่ฝั่งขาออกถ้าห้างบิ๊กซีจะอยู่ ฝั่งขาออกนะครับแต่ตัวนี้จะอยู่ฝั่งขาเข้าศรีสะเกษนะครับห้องไหนครับสิบสองนี่ครับ
นี่ค่ะ
อ่าเห็นแล้วครับคุณผู้ชมห้องหมายเลขสิบสองนี่ครับ อ่านี่ครับห้องหมายเลขสิบสองอ่าเดี๋ยวผมจะไขเข้าไปดู ห้องนะครับว่าห้องจะสวยงามกันขนาดไหนก็ไปดูกันเลยครับอ่า ปึ๊บอ่าไปแล้วห้องอันนี้ห้าร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าคุณผู้ชมมาดูก่อนนะครับว่าห้องห้าร้อยห้าสิบเป็นยังไงบ้างนี่ครับเตียงนะครับเตียงขนาดใหญ่เลยทีเดียวนี่ครับ เตียงเป็นสองเตียงติดกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่ขนาดใหญ่
สามฟุตกับห้าฟุต
เอ่อสามฟุตกับห้าฟุตนะครับโอเคขอบคุณครับพี่
ห้องน้ำตามสบายด้วยค่ะ
อ่ะ อ่าโอเคโอเคขอบคุณครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เตียงสามฟุตกับห้าฟุตสองตัวแล้วก็มี อ่าทีวีนะครับคุณผู้ชมครับทีวีมีนะครับ อ่ามีอะไรอีกครับ มีตู้เย็นนะครับนี่ตู้เย็นเล็กๆตรงนี้มีมีตู้เย็นด้วยนะครับเดี๋ยวมาสำรวจห้องน้ำกันดูครับ อ่านี่ครับห้องน้ำอ่ะดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำก็ดูสะอาดทีเดียวนะครับนี่ครับ นี่คือในส่วนของบริเวณห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อ่านั่นแหละครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือ Peakpoint Home ศรีสะเกษ นะครับคุณผู้ชมครับเป็น ห้องพักนะครับคล้ายๆกับรีสอร์ทนะครับ Peakpoint Home ศรีสะเกษ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดจะมาพักก็ ขอเชิญได้เลยนะครับที่จอดรถก็กว้างขวางนะครับทางโน้นโน่นที่จอดรถ กว้างขวางทีเดียวนะครับที่จอดรถตรงโน้นก็ที่เป็นจุดที่ เช็คอินนะครับเช็คเอาท์ไว้ตรงนั้นนะครับที่จอดรถ กว้างขวางทีเดียววันนี้ผมมาพักอยู่ที่ชั้นสองนะครับนี่คือ Peakpoint Home ศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดจะมาพักนะครับก็ ขอเชิญได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ Peakpoint Home เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สี่นะครับหก หก สอง แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้านะครับคุณผู้ชมหรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า สอง หก สาม ห้านะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเบอร์โทรศัพท์ของ Peakpoint Home นะครับเป็นรีสอร์ทนะครับเป็นบ้านพักรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ